สวัสดีครับ ผมชื่อนายทินกร ไทยเจริญ ชื่อเล่นชื่อเอก ปัจจุบันอายุ 28 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสมุทรสาครครับ เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน และจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนกุศลวิทยา จังหวัดสมุทรสาคร รับหน้าที่การสอน วิชาฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ม.1 ม.2 ม.3 และวิทยาศาสตร์กายภาพครับ เทคนิคในการสอนวิทยาศาสตร์ของผมมีง่ายๆด้วยกัน 5 ข้อ ข้อ 1 อบอุ่น คือต้องสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เพื่อให้นักเรียนเกิดความไว้วางใจ กล้าคิด กล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ 2. สนุก โดยธรรมชาติของนักเรียนในวัยนี้แล้ว นักเรียนจะชอบลงมือปฏิบัติและทำกิจกรรมเป็นหลัก เมื่อนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและทำกิจกรรม นักเรียนก็จะสนุก นักเรียนก็จะมีความสุข เมื่อนักเรียนมีความสุข นักเรียนก็จะเกิดการเรียนรู้ไปเองโดยอัตโนมัติ 3. เข้าถึงง่าย เราจะต้องทำให้นักเรียนรู้สึกว่าเนื้อหาที่นักเรียนกำลังได้เรียนไม่ได้ยากเกินไป เป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องใกล้ตัว ที่นักเรียนพบเจออยู่ในชีวิตประจำวัน เชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนให้ได้ 4. การใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีจะทำให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น หากเรานำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จะทำให้กิจกรรมการเรียนรู้ของเราน่าตื่นเต้น น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับนักเรียน และ 5 ซึ่งเป็นไม้ตายสำคัญนั่นก็คือ ไม่มีการบ้าน นักเรียนจะต้องฝึกฝนและทำความเข้าใจให้เรียบร้อยตั้งแต่ในห้องเรียน เพื่อจะได้ไม่เป็นการเพิ่มภาระงานให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้านนักเรียนจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ สำหรับเวลาว่างนะครับ ก็จะชอบไปเที่ยว ไปหมดทุกที่ครับ ไม่ว่าเพื่อนจะชวนไปไหน ถ้ามีเวลาว่างมากหน่อย ก็จะไปเที่ยวกันตามต่างจังหวัดไกลๆ แต่ถ้ามีเวลาว่างไม่มากก็จะไปแถวๆนี้แหละครับ เช่น เพชรบุรี แม่กลอง ประจวบ ชลบุรีครับ ส่วนสถานที่ที่ไปก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งที่เป็นธรรมชาติ ทั้งที่เป็นวัฒนธรรม และก็สถานบันเทิงครับ ที่ชอบไปเที่ยวเนี่ยก็เพราะรู้สึกว่าเวลาได้ไปเที่ยวเนี่ยสมองมันปลอดโปร่งเหมือนได้ปลดปล่อยความคิด ได้มุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็ได้เติมพลัง เมื่อเรากลับมาเนี่ยอะไรที่เราเคยคิดไม่ออกมันก็จะคิดออก และเราก็จะมีพลังในการทำงานมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือการกินเค้ก โดยเฉพาะเค้กผลไม้ เพราะเมื่อเวลาผมกินเค้กแล้วผมรู้สึกมีความสุข เมื่อเวลาผมเครียดได้กินเค้กเข้าไป เหมือนกับร่างกายเราหลั่งสารอะไรออกมาทำให้ผมมีความสุข เปลี่ยนไปเป็นคนอีกคนได้เลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรมาก ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไป ขอบคุณครับ